วันนี้เรามาอ่านมังงะกันนะ อันนี้ตอนที่ 30 เริ่มเลย ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ หลี่มู่หยาง เกิดอะไรขึ้น มีนักฆ่าเข้ามาจู่โจมอีกกันหรือ ข้าศึกบุกไม่ใช่นักฆ่าหรอก แต่เป็นการโจมตีทาง ไม่ต้องห่วงค่ะ พี่ เจ้านี่มันสิ้นฤทธิ์แล้วล่ะ เจ้าโง่นี่อยู่ดีๆก็ดื่มยาถ่ายเข้าไปเองเฉยเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าขำแทบตายดื่มมันเข้าไปได้ไง อิอิ ชีเหนีย เจ้าฟื้นแล้วหรือ เป็นยังไงบ้าง สบายใจได้เลย หนูดีขึ้นแล้ว ข้าบอกไปไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้วว่ายาถ้วยนั้นเป็นยาแก้พิษ ข้าอุตส่าห์ซื้อใจเจ้าด้วยการดื่มให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ข้าเลยมีสภาพเช่นนี้ไงเล่า หลี่มู่หยาง นี่เจ้าคิดว่าคนอย่างข้าจะไปวางยาเพื่อทำร้ายผู้อื่นงั้นหรือ ข้าเชื่อท่านนะ ข้าเชื่อใจท่านนะว่าท่านจะไม่ทำร้ายครอบครัวข้า และจะช่วยปกป้องให้ข้าเลยกล้าไปสอบยังไงล่ะ แต่ดูเหมือนครอบครัวเจ้าจะไม่คิดแบบนั้นนะ ข้าบอกไม่รู้ไปตั้งกี่ครั้งแล้วไม่ยอมเชื่อสักที ว่านี่มันคือยาแก้พิษที่ต้องจับตีตุ๊ด ยังมียาเหลืออยู่อีกไหม เจ้าคิดจะทำอะไร จะจุดๆข้าอีกงั้นหรือ ฟังให้ดีนะเด็กดี แดกเข้าไปเร็วๆ ไม่ สีดำแบบนั้นมันต้องขมมากแน่ หนูขี้แตกแน่ถ้ากินเข้าไป เจ้านั่นก็พิสูจน์แล้ว ดีนะที่ข้าไม่ต้องดื่มโชว์อีก หลี่มู่หยาง ข้าเกลียดเจ้า แง่แง่แง่ โอนิจังบากะ ก็ได้ก็ได้ หลี่มู่หยาง ถ้าเจ้าไม่ชดเชยให้ข้าแล้วก็ ข้าจะไม่ยกโทษให้นะ งุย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  โลริบันไซ เจ้าเป็นพี่น้องกันจริงๆ หรือทำไมไม่เห็นเหมือนกันเลย ทำไมก็ใช่นะสิ อย่าคิดอะไรแผลงๆล่ะ ตอนนี้ท่านลุงกับท่านป้ากลับมาแล้ว ข้าต้องขึ้นไปดูชื่อเหนียนสักหน่อย แล้วว่าเป็นยังไงมั่ง หลังจากกินยาเข้าไป ข้าเกรงว่านางจะจุดๆเหมือนกับข้าไปสักพัก สงสัยต้องหายาเต้าเจี้ยนช่วยบรรเทาอาการ ไม่ต้องห่วงน้องเจ้านะ ข้าจะดูแลให้เอง หยานเสียน เดี๋ยวก่อนสิ เจ้าเป็นคุณหมีงั้นหรือ หมีพ่อมึงสิ ข้าแค่เป็นห่วงไปเช็คดูให้เฉยๆ ทุย ข้าเป็นห่วงแค่อยากไปช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดเท่านั้น ข้าให้เจ้าตอบแทนข้าไม่ใช่ล่อน้องสาวข้า ก็ตอบแทนไปแล้วไงเมื่อกี้ อย่าได้ฝัน นิดแบ่งหน่อยจะงกไปไหนวะ หลี่มู่หยาง เจ้ามันเป็นหมาป่าร้าย คิดจะเก็บเอาไว้คนเดียวหรือไงกัน ไอ้คนใจโฉด หยานเชียงหมา ข้าสัมผัสได้ถึงความเสี้ยนในตัวเจ้า โอ้ นี่ข้าเข้ามาในสวนสัตว์หรือไงกันนะ เอาล่ะ ก็จบไปอีกหนึ่งตอน ตอนที่ 30 แล้วนั่นนะ